คุณผู้ชมคะ ลมหนาวมาเยือนแล้ว อากาศหนาวๆแบบนี้หลายคนใช้วิธีกินชาบู ซดน้ำร้อนๆดับหนาว แต่ต้องระวัง ทานชาบูมากเกินไปอาจเสี่ยงเป็นโรคได้
火锅料汤绝对不吃，那个会高尿酸。
高钠的这些食品啊，吃吃太多的话，会造成血压的波动会更加明显。那另外的话，高血压会造成所谓致命的心律不整。
ผู้ที่เป็นโรคไต โรคเรื้อรัง ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง หรือน้ำตาลในเลือดสูง เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ต้องระวัง นอกจากด้านอาหารที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษแล้ว ยังต้องสวมใส่เสื้อผ้าให้อบอุ่นอยู่เสมอ ซึ่งในวันพรุ่งนี้ลมหนาวลูกใหม่จะมาเยือนทั่วไต้หวัน อุณหภูมิจะลดต่ำลง อากาศจะหนาวเย็น ผู้ที่มีความดันต้องระวังเป็นพิเศษ
我拢一百三十四、一百三十五，啊，今日来遮量一百四十一。那今日我就穿衫，较厚的衫，毋敢阁穿短的，昨昏啊阁穿短的错啊，今日差足济。
一旦天气变冷，
นายแพทย์หลิงเว่ยเหวินกล่าวว่าเมื่ออากาศเย็นลงหรือเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวจำนวนผู้ป่วยเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดหัวใจหรือโรคความดันโลหิตจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อย
至少增加两成到三成所谓心脑血管疾病或者是高血压的患者会突然暴增。
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิที่ลดลงอย่างกระทันหันมักจะส่งผลต่อหัวใจและการไหลเวียนของโลหิต โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ ดังนั้นในช่วงนี้ต้องดูแลใส่ใจเรื่องสุขภาพของผู้สูงอายุมากเป็นพิเศษ เจนนรีตันตาราทีมข่าว Rti Thai ภาคภาษาไทยรายงาน